จากน้องฟ้านะคะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่อัศวินนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีปีใหม่ครับคนสวยนะคะ เช่นกันนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ก็ นะมาส่งท้ายปีด้วยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวลงเวทีบ้านนี้เราไปต่อบ้านหมวยไชน่าทาวน์กันนะคะ ทุกคน สวัสดีครับ ผมวินนี่นะครับ ก็พี่วินนี่ก็แนะนำตัวนะคะอ้าวคุณตาสวัสดีค่ะ มาเล่นอะไรอีกแล้วคุณตา <laughs> ขอบคุณนะคะกองของขวัญนะคะกองของขวัญปีใหม่ จาก ตะเก้านะคะสักครู่นะ โอเค โอเคค่ะ ถึงไหนแล้วขอบคุณค่ะพี่สาวนะคะพี่ตะวันนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะนะคะสักครู่นะ <laughs> ยังทำอะไรไม่ถูกเลย <laughs> ทำอะไรไม่ถูกเดี๋ยวจดชื่อก่อนนะจดชื่อก่อนค่ะ มีใครพี่ AR พี่ AR พี่ตะวัน พี่ก้าว โอเค สวัสดีครับน้องตะวันนะคะทักทายจากพี่วินนี่นะคะไปอื่นแล้ว ไหนถึงไหนแล้ว นะคะแล้วก็พี่นกสวัสดีนะคะพี่นกนะคะยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับสู่บ้านยู่ยี่ Variety นะคะแล้วก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เช่นกันนะคะ โอเคนะคะ love 6นะคะขอบคุณ love 6จากพี่นกนะคะคุณนกเอี้ยงสวัสดีครับนะทักทายจากพี่วินนะคะใจเย็นๆน้อง <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นค่ะใจไม่เย็นไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วคุณวินนี่สวัสดีค่ะนะทักทายจากพี่นกนะคะสวัสดีครับคุณนกเอี้ยงนะคะทักทายจากพี่เออาร์นะคะ เดี๋ยวถึงไหนแล้วพี่เออาร์สวัสดีค่ะนะทักทายจากพี่นกนะคะ คุณตาเดี๋ยว อ๋อคุณตาเลิกงานแล้วนี่ใช่ไหมเลิกงานแล้วใช่ไหมคะ คนดอยสวัสดีนะคะคุณคนดอยนะคะยินดีต้อนรับสู่บ้านยู่ยี่ Variety นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะไม่ได้เจอกันพักใหญ่เลยนะคะ วันไหน วันไหนเดินอยู่แถวแกรมมี่ ใช่ไหมครับคุณนกนะคะจาก พี่วินนี่นะคะ คุณตามาเล่นอะไรอีกแล้วคุณตาทำไม ทำไมใจดีจังเลยได้โบนัสเยอะเหรอสิ้นปีนี้ฮะ <laughs> ทำไมถึงใจดีจุงเบยอ่ะ คนดอยสวัสดีครับนะคะพี่คนดอยนะคะรับขนมหนึ่งห่อนะคะจากพี่วินนี่นะคะ แสดงว่าคุณตาขยันทำงานคุณ ตาได้ โบนัสเยอะนะ <laughs> ก็เลยมาแจกของขวัญคุณยาย <laughs> มาแจกของขวัญคุณยายนะคะขอบคุณนะคะ30ดวงตาที่อยู่ข้างบนนะคะแวะลงมาทักทายนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับยูยี่ Variety นะคะมาส่งท้ายปีใหม่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านอยู่กับยู่ยี่นานๆนะคะ เดี๋ยวนะ ถึงไหนแล้ว สวัสดีครับคุณนกเอี้ยงนะคะ ทักทายจากพี่เออาร์นะคะ สวัสดีค่ะพี่เออาร์นะคะ ทักทายจากพี่นกนะคะพี่สาวยังไงเนาะเดี๋ยว พี่สาวเดี๋ยวมานะดูลูกน้องกินปีใหม่แป๊บนะ โอเคค่ะได้เลยนะคะ น้องสาวขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ๋อคุณตาไม่ใช่ถูกๆนะกล่องของขวัญน่ะกล่องของขวัญบ้านคุณยายแพงนะบอกไว้ก่อน <laughs> ทำไมคุณตาเปย์เยอะจังเลยนะคะ เดี๋ยว ให้มากี่กล่องแล้วเนี่ยกล่องของขวัญบ้านคุณตาคุณยาย คุณตากล้าบอกว่าไม่ถูกนะแพงสุดแพงที่สุดแล้ว <laughs> ในบรรดากล่องของขวัญแล้วทำไมถึงเปย์เยอะขนาดนี้คะ เดี๋ยวนะพี่นกว่ายังไงคะพี่นกบอกว่า ถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> ทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะเส้นเส้นนั่นแหละนะคะ จากพี่นกนะคะ สวัสดีค่ะ Working with Ning นะคะพี่นิกกี้สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านยู่ยี่ Variety นะคะ สวัสดีครับคุณคนดอยนะคะทักทายจากพี่เออาร์นะคะพี่งิงสวัสดีครับนะทักทายจากพี่เบนนี่นะคะพี่สาวครับ จ๋าน้องชายคนนี้ได้ก่อเดี๋ยวนะ พี่สาวจำน้องชายคนนี้ได้ก็จำไม่ได้ก็บอกมาว่าอย่างนั้นนะคะ จากพี่วินนี่นะคะ อันนี้ถึงคอมเมนต์เดี๋ยว